ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเสนอธรรมะในหัวข้อ หลวงปู่หงษ์สอนภาวนา ห้าคำนี้ ลดเคราะห์บรรเทากรรม เสริมดวงชะตาตนเอง ป่วยหนักก็หาย จะตายก็รอด ช่วงชีวิตคนเรา บางครั้งบางคราว เราอาจจะพบว่ามีเรื่องติดขัด และผิดพลาดเสียหาย ธุรกิจการงานขัดข้อง ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น มักมีปัญหาอุปสรรค เหน็ดเหนื่อยจนท้อ หาความสุขความก้าวหน้าไม่ได้ มีความทุกข์ใจ ไม่สบายกาย รู้สึกรุ่มร้อน ยุ่งยาก บ้างก็เจ็บป่วย มีทุกข์เข้ามารุมเร้า ก็อาจด้วยเป็นช่วงดวงตก บุญอ่อนกำลัง มีเคราะห์มากมากดทับชะตา หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโย พระเกจิมากเมตตาแห่งเมืองสุรินทร์ ท่านได้เมตตาสอนวิธีภาวนา เจริญพระกรรมฐาน สวดธรรม ลดเคราะห์บรรเทากรรม เพื่อเสริมดวงชะตาตนเอง ด้วยการบริกรรมคาถา ภาวนาออกเสียงเบาๆ นาลาอะระหัง อย่างน้อย สามสิบ นาทีขึ้นไป อันดับแรกก่อนจะภาวนา ก็ให้ตั้งใจสำนึก อำลาต่อความผิดพลาดทั้งหลายทั้งหมด ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้มีพระคุณ หรือเจ้ากรรมนายเวรที่เคยล่วงเกินมาในอดีต ขออำลาสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต จะตั้งใจ จะไม่ทำผิดอีก ขอมุ่งปฏิบัติดี ด้วยการภาวนาเจริญพระกรรมฐาน ซึ่งเป็นบุญใหญ่ มีกำลังมาก และย่อมให้ผลเร็ว บุญย่อมกำจัดสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา และด้วยอำนาจของบุญ ย่อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลำดับต่อมาให้ตั้งใจรักษาศีลห้า ศีลแปด ให้ดีด้วยตนเอง ตั้งใจงดเว้นไม่ละเมิดศีลด้วยตนเอง กราบพระแล้วก็ลงมือเจริญพระกรรมฐาน สามารถทำได้ทุกอริยบท ทั้งยืน เดิน นั่ง นอน ให้เปล่งออกเสียงมาเพียงเบาๆ ด้วยคำบริกรรมภาวนา นาลาอะระหัง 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 จิตใจให้จดจ่อต่อคำบริกรรม มีสติระลึกรู้ทั้งตัว ทุกอริยาบถ หลวงปู่หงษ์ท่านสอนว่า การบริกรรมออกเสียง จะช่วยเพิ่มพลังจิต และกำจัดโรคออกจากกาย ขยันภาวนาให้มากๆ จะรู้เอง เห็นเอง จะประสบแต่สิ่งดีๆในชีวิต พลิกฟื้นดวงชะตาของตนให้กลับดี หากป่วยก็หาย หากจะชีวาวายก็รอด จะค้าขายก็มีคนดีมาซื้อ ดึงดูดมีคนดีมาคบหา พูดคุยเจรจา ก็จะมีคนเชื่อถือ ปากว่าดังมีวาจาสิทธิ์ จึงห้ามแช่ง ห้ามบ่น ไม่มีคำว่าเหนื่อย ขี้เกียจ ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ ภาวนา นาลาอะระหัง นี่คือวิธีภาวนาแก้กรรมของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโย มหาโพธิสัตว์ ท่านผู้ฟังครับ วันนี้ผมขอเล่าประสบการณ์รอดตายของผู้ภาวนาพระคาถาขององค์หลวงปู่หงษ์ ซึ่งเขาได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขณะเกิดเหตุ มีสิบล้อวิ่งสวนทางมาด้วยความเร็วมาก จังหวะรถเขามันเสียหลัก สไลด์แล้วข้ามมาชนเรา ถังน้ำมันประสานงากับเราเต็มๆเลย ตอนนั้นรู้สึกวูบ ภาพดับไปเลย พอรู้สึกตัวขึ้นมาอีกที ไฟอยู่รอบตัว กำลังไหม้ตัวอยู่ โดยสัญชาตญาณเลยลงจากรถ แล้วก็ฉีกเสื้อผ้าลงไปกลิ้ง เพื่อจะดับไฟตัวเอง มีคนพาเราไปส่งโรงพยาบาลที่นครสวรรค์ พอมาถึงเขาก็จับมัดก่อนเลย เขาบอกว่าคุณบาดเจ็บสาหัสมากนะ ผมประเมินแล้ว ร่างกายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไหม้ไปประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือครึ่งตัวบนไหม้หมด หน้าไหม้ คิ้วขนตา ไม่เหลือเลย คุณหมอพูดอยู่แต่ว่า บดินทร์ต้องอดทนนะ ต้องอยู่ ต้องทำใจสู้ คุณหมอก็ยกมือเราขึ้นสูง แล้วก็เอาขวดยาเบตาดีนขวดใหญ่ๆ เทราดจากหัวไหล่ลงไป แล้วใช้สำลีก้อนเป็นปั้น ขูดเนื้อเขียวๆออกให้หมด ตอนนั้นมันไหม้แขน หน้า และคอ เขาทำให้แขนก่อน พอทำที่แขน ผมไม่ทราบว่าจะบรรยายอย่างไร มันเจ็บมาก พอเจ็บมาก เราจะชักมือออกก็ไม่ได้ เพราะมันมีไม้ดามตรงที่ใต้แขนอยู่ พอเขาขูด เขาก็บอกว่าทนหน่อยนะ ตอนนั้นนึกถึงคำหลวงปู่ขึ้นมา ว่านาราอะระหัง เราทำอะไรไม่ถูก เราก็ตะโกน นาลาอะระหัง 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 ตะโกนเป็นสิบสิบครั้งเลย เท่าที่จำได้คุณหมอบอกว่า ไอ้นี่มันเล่นของ ตอนนั้นผมไม่สนใจ จำได้ว่ามือซ้ายโดนมัด ความที่เจ็บมาก มืออีกข้างที่อยู่ข้างเตียง จิกจนผ้าปูที่นอนขาดเลย พอทำข้างซ้ายเสร็จ ก็มาทำข้างขวา เราก็นาลาอะระหัง นาลาอะระหัง อีกเป็นสิบสิบรอบเลย หมอก็ได้นัดมาล้างแผล พอมาครั้งที่สอง พอเห็นหมอแล้ว เราพูดตรงๆว่ากลัวหมอเลย คุณหมอท่านก็พยายามชวนคุย ไม่ให้เราเครียด หมอยังไม่ทันจะทำ ผมก็นาลาอะระหังก่อนเลย นาลาอะระหัง นาลาอะระหัง คือพูดดังๆ เพื่อปลอบใจตัวเอง แต่วันที่สองนี้ เรารู้สึกว่าไม่เจ็บ แต่เรายังนาลาอะระหังอยู่ พอมาครั้งที่สาม ซึ่งเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ คุณหมอก็ทำปกติเหมือนเดิม แต่คราวนี้ผมไม่ตะโกนแล้ว คือผมใช้คำว่า นาลาอะระหัง ในใจ คุณหมอยังแซวว่า วันนี้เจ้าอ้วนไม่เล่นของหรือ พอทำในใจ มันเหมือนใจเป็นสมาธิ พอเป็นสมาธิ เรารู้สึกว่าเราทนได้ หลังจากครั้งที่สาม คุณหมอขูดเบามาก เพราะคุณหมอท่านกลัวเรื่องการติดเชื้อ ไม่น่าจะเชื่อเลย ว่าผมจะผ่านเรื่องความเจ็บปวดแบบนั้นมาได้ ด้วยความศรัทธาในองค์หลวงปู่หงษ์ และการภาวนาพระคาถา นาลาอะระหัง ท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่หงษ์ นอกจากจะเป็นพระผู้เจริญด้วยคุณวุฒิ ทรงคุณธรรม งามด้วยจริยวัตรแล้ว ท่านยังเป็นนักพัฒนาสังคมชนบท และสงเคราะห์แก่ผู้ยากไร้ทั้งหลาย ยามใดที่ได้ปัจจัยจากกิจนิมนต์ก็ดี หรือที่ญาติโยมลูกหลานถวายก็ดี ท่านก็จะรีบนำมาสร้างคุณประโยชน์ เช่นขุดสระ ปลูกต้นไม้ ปล่อยชีวิตสัตว์ โดยไม่มีการสะสม ว่ากันว่า หลวงปู่หงษ์เป็นพระที่อยู่อย่างนี้ ก็อยู่ได้ตามอัตภาพ ไม่ต้องใช้จ่ายอะไรมาก แต่ที่น่าจะจ่ายหรือช่วยเหลือให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ญาติโยมลูกหลานมากๆ ก็คือการปลูกป่า การขุดสระ และปล่อยชีวิตสัตว์มากกว่า เพราะมนุษย์ทุกวันนี้มีมากขึ้นทุกวัน แต่ต้นไม้ น้ำที่ใช้สอย อาหารก็ดี เกือบจะไม่เพียงพอแล้ว ถ้าสิ่งดังกล่าวมีไม่พอแล้ว ลูกหลานทุกคนก็จะมีทุกข์ อดอยากแห้งแล้ง ขัดสน ปลูกพืชสวนไร่นาก็ไม่ดี เป็นผลพวงพ่วงให้เสียหาย เกิดโทษไปทั้งหมด ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันรักษา ท่านผู้ฟังครับ จะเห็นได้ว่าหลวงปู่หงษ์เป็นพระสงฆ์ที่มองเห็นทั้งเหตุใกล้และไกลตัว มองหน้ามองหลังอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะในเรื่องการอนุรักษ์แหล่งน้ำและปลูกป่า เห็นได้จากเมื่อคราวกลับจากธุดงควัตร ท่านได้รื้อที่ปลูกป่า พร้อมมอบปัจจัยส่งเสริมในหลายจังหวัด ซึ่งไม่ใช่เฉพาะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ หรือในประเทศไทยเท่านั้น สมัยที่ท่านถือธุดงควัตรที่ประเทศกัมพูชา ท่านก็ได้เมตตาปลูกป่า ขุดสระน้ำให้คนได้ใช้ สำหรับอานิสงส์ของการขุดสระน้ำ ท่านได้บอกว่าจะทำให้ผู้นั้นมีอายุยืนยาว แข็งแรงไม่เจ็บป่วย หากินคล่อง ทรัพย์สินเงินทองหาได้คล่องตัวดี ส่วนอานิสงส์ของการซื้อที่ จะทำให้เราได้มีที่ มีแผ่นดิน มีที่อยู่อาศัยทั้งชาตินี้และชาติหน้า การหาพื้นที่ปลูกป่า สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็ได้อยู่อาศัย จึงทำให้ผู้นั้นเป็นผู้มีเมตตาของคนและสัตว์ทั่วไป ทั้งมีผลให้ได้พบกันชาตินี้และชาติหน้า นอกจากนี้หลวงปู่หงษ์ ยังเต็มไปด้วยพรหมวิหารสี่ สมกับฉายานามของท่าน นอกจากกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้ว เมตตาที่มีต่อสัตว์เป็นที่ร่ำลือกล่าวขาน เฉพาะเขตบริเวณวัด งูกับหนูจะอยู่ด้วยกัน ไม่กัดกินกัน หรือในบ่อก็ดี งูกับกบก็จะไม่กินกัน หรือแม้แต่งูที่มีพิษ ท่านก็สามารถเอามือล้วงออกจากถุง แล้วปล่อยให้เลื้อยไปเอง ซึ่งบางตัวก็หลบเลยแอบอยู่ข้างท่านบ้าง อยู่ตรงหัวนอนที่จำวัดบ้าง รวมทั้งตามกองผ้าจีวรโดยไม่ทำร้ายท่านแต่อย่างใด ซึ่งขัดแย้งกับวิสัยของมัน ที่มักจะหนีหรือฉกกัดผู้คนที่เข้าใกล้ ดังนั้นจึงปรากฏว่าที่วัดเพชรบุรี มีงูมากนับพันตัว ทั้งนี้งูที่หลวงปู่หงษ์ปล่อยไปแล้ว ส่วนมากจะออกมาหากินตอนกลางคืน และจะกลับมาสถานที่เดิมก่อนรุ่งอรุณ ซึ่งงูเหล่านั้นจะไม่ทำร้ายใคร หากไม่ทำร้ายพวกมันก่อน สาเหตุที่ท่านสยบงูได้ ก็เพราะการร่ำเรียนวิชามาเมื่อครั้งธุดงค์ ประกอบกับเมตตาธรรม ที่ท่านมีต่อสัตว์ทุกชนิด ที่ท่านได้เป่าปล่อย อันหมายถึง ก่อนที่ท่านจะปล่อยสัตว์ทั้งหลายนั้น ท่านจะต้องมาอธิษฐานและเป่าให้สัตว์นั้นๆก่อน เช่นเต่า งู กระต่าย ปลา ผึ้ง แตน ทั้งนี้ก็มีเรื่องน่าแปลกคือ ถ้าญาติโยมท่านใดนำงู ผึ้ง ต่อ แตน ไปถวายท่าน โดยเฉพาะพวกสัตว์ที่มีพิษ ท่านจะหัวเราะชอบใจมากเป็นที่สุด ดีกว่าการนำผลไม้หรือข้าวของอย่างอื่นมาถวาย โดยจะกล่าวสอนว่าการปล่อยสัตว์นี้จะทำให้มีอายุยืนยาว และไม่ค่อยเจ็บป่วย จะทำอะไรก็สะดวกคล่องดี อีกเรื่องที่เป็นที่กล่าวขานก็คือ ความเป็นพระสงฆ์ที่มีขันติบารมีสูง นี่ก็เพราะท่านได้สงเคราะห์ผู้ป่วยด้วยการอาบน้ำมนต์ให้ทุกเช้า จนเท้าและง่ามนิ้วเท้าของท่านเปื่อย ท่านก็ไม่ออกปากบ่น พร้อมกันนั้น ท่านมักจะสอดแทรกธรรมะแก่บรรดาศิษย์ในเรื่องขันติวิริยะ อันได้แก่ความอดทน และความเพียรอยู่เสมอ ในส่วนของการสงเคราะห์ผู้เจ็บไข้ได้ป่วย ท่านจะรักษาด้วยสีผึ้งและน้ำมนต์ ทั้งดื่มทั้งพรมทั้งอาบ และเพลงพระคาถาเวทมนต์ประกอบ โดยท่านมักจะกล่าวสัพพยอก ว่าที่วัดเป็นโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้า ก็ต้องรักษาจิตคาถา น้ำมนต์ แผ่อธิษฐานให้เขาหายจากโรคภัย หากใครได้ไปเยือนวัดเพชรบุรี เมื่อผ่านเข้าไปในเขตวัด มักจะได้ยินเสียงภาวนาตามกุฏิหรือตามศาลาต่างๆ มักจะมีคนป่วยเข้ามาอาศัยรักษาตัว ทั้งที่เจ็บป่วยด้วยโรคภัยบ้าง วิกลจริตถูกคุณไสยมนต์ดำ ทำกันเป็นบ้าบอ บางคนถึงกับต้องล่ามโซ่มารักษาตัว ท่านก็รักษาตามขั้นตอนของท่าน ด้วยการให้อาบกินน้ำมนต์หรือสีผึ้งเสก โดยจะเสกทำน้ำมนต์ถึงสามองค์ใหญ่ แล้วรดไปตามลำดับ จากชายไปหาหญิง ขณะที่อาบให้ จะให้ผู้ป่วยภาวนา เสียงภาวนาดังก้อง ทั่วท้องศาลาวัด ด้วยคำว่า นะลาอะระหัง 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 สาธุ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ